สหกิจศึกษา สร้างขึ้นจากพลังการขับเคลื่อนของสามฝ่ายภาคี คือ ตัวของนิสิตนักศึกษา สถาบันการศึกษา และสถานประกอบการ ซึ่งทั้งหมดนี้คือพลังการขับเคลื่อนขององค์กรพัฒนาคุณภาพบัณฑิตไทยให้ตรงความต้องการของสังคมและธุรกิจ ภายใต้ชื่อ และปัญหาของบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่ คือการขาดทักษะและประสบการณ์ในการทำงาน เราจึงเป็นอีกผู้ช่วยหนึ่งในการแก้ไขปัญหาให้บัณฑิต เตรียมความพร้อมสู่วิชาชีพ ทั้งด้านประสบการณ์และทักษะในการทำงาน รวมไปถึงกระบวนการคิดต่างๆ และเรามุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตให้มีความพร้อมและมีความสุขในการทำงาน พลังจากมือเล็กๆ จากหลายฝ่าย ก็เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่อ สหกิจศึกษา